เป็นไงเชื่อพี่หรือยังอ่ะเชื่อพี่หรือยังพี่บอกแล้วไงว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเจอกับบอร์นมัธเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยบทกันไปบทกันมาเนี่ยลิเวอร์พูลจะชนะไปได้ครับเป็นตามที่พี่วิเคราะห์ไว้เป๊ะเลยเป๊ะเลยไม่เชื่อไปดูนะครับวิเคราะห์ก่อนเกมได้นะครับว่าพี่พูดคำนี้หรือเปล่าว่าสุดท้ายแล้วบทกันไปเนี่ยจะเป็นลิเวอร์พูลชนะไปได้ครับจายบีนี่เหมือนตาเห็นเลยเหมือนตาเห็นเลยไหมพี่บอกแล้วสบายใจได้น้องชายเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเพราะว่าบอร์นมัธเนี่ยถึงแม้ว่าจะฟิตเต็มถังไม่มีเกมยุโรปกลางสัปดาห์ก็จริงแต่ลิเวอร์พูลเองก็เหมือนกันครับมีก็เหมือนไม่มีครับเกมกลางสัปดาห์เพราะอะไรเพราะว่าเขาก็พักตัวหลักเนี่ยเต็มเต็มเต็มสูบเลยนะฮะเพราะเกม ยู ซี แอล กลางสัปดาห์เนี่ยเขาเด็กลงเล่นเพียบแทบจะทั้งทีมนะครับฉะนั้นเกมที่เจอบอร์นมัธในเกมเมื่อคืนเนี่ยชุดใหญ่แบบพักมาแบบเต็มเต็มอ่ะนะฉะนั้นเนี่ยความฟิตเนี่ยมันจะไม่หนีกันครับอันนี้ก็ต้องไปขอบคุณนะฮะมหาเทพอาโหน่งนะครับที่ตัดสินใจนะครับ rotation ทั้งทีมครับเกม ยู ซี แอล กลางสัปดาห์เพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรฮะเข้ารอบอยู่แล้วครับในเกม ยู ซี แอล จะไปต้องไปใส่ชุดใหญ่เพื่อนะครับถ้ามีโอกาสได้พักเต็มทีมแบบนี้ก็พักมันไปเลยฮะแล้วก็มาเจอบอร์นมัธเพราะว่าอะไรเพราะบอร์นมัธเนี่ยเป็นทีมที่เล่นด้วยไม่ง่ายนะครับเพราะสถิติช่วงหลังเนี่ยมันโหดจริงผมเชื่อว่าทุกคนก็เห็นนะครับเด็กๆน้องๆหนูๆเด็กลิเวอร์พูลทุกคนก็รู้นะครับในเกมเมื่อกี้ก็เห็นอยู่เนี่ยว่ามันโหดไหมมันโหดมันเล่นดีถูกป่ะแต่มันดันมายิงไม่คมพอดีต้องยอมรับว่าบอร์นมัธเนี่ยมีโอกาสเพียบเลยนะไม่เป็นเซเมโยเนี่ยเพียบเลยยิงชนคานยิงเนี่ยเกือบเข้าหลายๆลูกนะครับรวมทั้งทำหมูหกอีกจัสตินไคเวิร์ดนะฮะช่วงนี้กำลังฮอตนะไคเวิร์ดแต่นัดนี้ดันมาฟอร์มไม่คมซะงั้นนะฮะมีโอกาสจ่อๆเนี่ยยิงออกดูสิเนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับลิเวอร์พูลก็มีดวงด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าชนเสาชนคานเยอะนะครับและก็บวกกับเรื่องเรื่องหนึ่งที่พี่เคยบอกว่าพี่อิจฉาลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าพี่อิจฉาอะไรเนี่ยพี่อิจฉาโมเมดซาร่าครับตัวเดียวเลยเห็นไหมล่ะนี่คือความแตกต่างครับและคำว่าแต่ว่าเนี่ยพี่จะบอกให้นะแต่ว่าที่พี่ทิ้งปมไว้เนี่ยนะครับก่อนเกมเนี่ยมันคืออะไรก็คือสกอร์นั่นแหละก็เหมือนนัดที่แล้วอ่ะที่พี่ทิ้งปมไว้มันคืออะไรมันคือลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ ครับแต่มันไม่ใช่แค่นั้นครับแต่ว่าเนี่ยลิเวอร์พูลมีโมฮัมเหม็ดซาร่าครับนี่แหละฮะสำคัญเพราะอะไรเพราะวันที่ทีมเล่นไม่ดีวันที่ลิเวอร์พูลเล่นไม่ได้เหนือกว่าคู่แข่งเนี่ยนะครับแต่มีตัวทีเด็ดอย่างโมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยที่เป็นตัวชูโรงตัวที่มันเป็น world class ของทีมเนี่ยนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนั่นคือคุณภาพผู้เล่นซึ่งซาร่าต้องยอมรับว่าเหนือกว่าทุกคนและก็เป็นซาร่าอีกแล้วเห็นไหมล่ะที่เป็นตัวแบบพี่พูดไม่ผิดเลยเห็นไหมพี่บอกว่าวันไหนที่ลิเวอร์พูลเล่นไม่ดีเนี่ยอยู่ดีซาร่าโผล่มาจากไหนไม่รู้ยิงโป้งเข้าเลยเฉยดื้อๆและทีมก็รอดตัวไปและชนะไปเฉยเลยเห็นไหมล่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนี่พี่พูดไม่ขาดคำเลยนะไอ้เรื่องเนี้ยพี่พูดก่อนที่เกมนี้มันจะเกิดขึ้นซะอีกเห็นไหมแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงซาร่าก็ยิงทั้งสองลูกเลยครับเกมนี้คือลูกแรกอ่ะเข้าใจครับว่าโอเคบอร์นมัธเนี่ยมันก็พลาดเองด้วยดันไปแจกจุดโทษให้เขานะครับอันนี้ก็ซวยเหมือนกันอันนี้คือความโชคดีของลิเวอร์พูลด้วยส่วนหนึ่งนะลูกแรกนะคือดันไปแจกผู้เล่นบอร์นมัธดันไปเตะผู้เล่นลิเวอร์พูลในกรอบจุดโทษแล้วก็ดันได้จุดโทษเฉยๆเลยทั้งที่ลูกเกมแม่งโดนกดอยู่นะลิเวอร์พูลอ่ะแต่มาได้จุดโทษกลายเป็นผ่อนคลายกลายเป็นปลดล็อกแล้วก็ยังโดนกดอยู่นะคือผัดกันบุกผ่านไปมาคือลิเวอร์พูลก็มีโอกาสเหมือนกันแต่บอร์นมัธเนี่ยมันดูเหมือนแบบโอ้โหแม่ง หวาดเสียวเหลือเกินอะถูกป่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นซาร่าเห็นไหมล่ะครึ่งหลังอะอยู่ดีโผล่มาจากไหนไม่รู้อะอยู่ดีมาปั่นโค้งๆเข้าไปเลยได้ประตูที่สองนั่นแหละปิดกล่องเลยสบายเลยครับซึ่งไอ้ก่อนที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะยิงนะฮะก่อนที่ซาร่าจะยิงปั่นโค้งๆเนี่ยก็มีจังหวะจัสตินไคเวิร์ดเนี่ยแหละที่แม่งยิงจ่อๆแล้วออกจังหวะดับสองอะลูกนั้นถ้าเข้าไปหนึ่งหนึ่งมันอาจจะไปอีกเรื่องนะว่าอาจจะเป็นอีกหนังอีกม้วนหนึ่งอยู่ว่าแต่พอไม่เข้าปุ๊บเนี่ยแล้วพอซาร่าได้โอกาสบ้างเนี่ยซาร่ามันไม่พลาดไงครับอันนี้คือความแตกต่างครับถูกป่ะฉะนั้นคำว่าแต่ว่าของพี่มีอยู่สองเรื่องครับนั่นคือแต่ว่าลิเวอร์พูลมีโมฮัมเหม็ดซาร่าครับแต่ว่าลิเวอร์พูลบุกไปชนะบอร์นมัธ สองศูนย์ ครับนำจ่าฝูงต่อฮะหนาวต่อครับยินดีด้วยครับวันนี้เอาตัวรอดไปได้ครับรักษาไว้ให้ดีฮะเพราะว่าถ้าไม่มีโมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลิเวอร์พูลจะดีได้เท่านี้หรือเปล่าแต่ในเมื่อฤดูกาลนี้ยังมีโมฮัมเหม็ดซาร่าอยู่ก็ใช้ให้คุ้มครับก็แค่นั้นนะครับผมยินดีด้วยครับน้องชายสุดยอดมากครับส่วนแมนยูพี่วันนี้มีเตะนะช่วงเวลาสามทุ่มเจอคริสตัลพาเลซนะครับฝากน้องๆหนูๆเด็กลิเวอร์พูลทั้งหลายเนี่ยมาเชียร์ทีมพี่ด้วยนะพี่ให้กำลังใจทีมเองไปแล้วนะเมื่อคืนเองมาให้กำลังใจทีมพี่บ้างนะเว้ยสามทุ่มเนี่ยเดี๋ยวแมนยูพี่จะโชว์ฟอร์มเทพๆให้ตึงต่อเนื่องครับหลังจากที่เกมที่แล้วเนี่ยบุกไปตบไอ้ไส้อั่วบูคาเรสต์มาแล้วเดี๋ยววันนี้พี่จะตึงต่อด้วยการตบคริสตัลพาเลซครับมาเชียร์ทีมพี่กันเยอะๆนะครับจัดไป